โอเคครับต้องขอกล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเล้งเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับ LINE Gundam Wars นะครับก็หลังจากที่เราหายไปนานนะครับสำหรับผมนี่หายไปนานก็ โอเคครับสำหรับรอบนี้ก็จะมาทำเป็นคลิปเปิดตั๋วซุปเปอร์กาชานะครับ11ใบนะครับ แล้วก็พวกตั๋วฉลองครบรอบ5ปีนะครับมันมีอยู่8ใบก็เปิดเลยละกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเบาๆนะเปิดตั๋วเล่นกัน สำหรับเพชร200เม็ดเนี่ยยังไม่คิดจะเปิดตู้ไหนนะครับเพราะว่า ก็มันก็มีความเสี่ยงนะผมกะว่าจะเก็บให้ได้สัก400เม็ดแล้วค่อยเปิดนะ โอเคครับเพิ่มเป็นการเสียเวลาเรามาดูกันว่าตั๋วซุปเปอร์ไก่หรือตั๋ว ไม่ใช่ตั๋วซุปเปอร์ไก่ ตั๋วซุปเปอร์กาชานะครับของเรา4ดาวนะมันมีตัวอะไรบ้างมาดูรายละเอียดกันก่อนนะคร่าวๆนะสำหรับคลิปนี้ ก็หมาเห่าได้จังหวะจริงๆ4 ทุ่มแล้วยังจะเห่า ไม่รู้ว่าจะได้ยินกันไหมครับเสียงหมาเห่าก็โอเคนะ มันก็ได้พวก ตัว limited นะมีโอกาสได้ limited บางตัวนะครับซึ่งเป็นตัวแบบ limited เก่าๆอยู่ยังไม่ใหม่มาก ก็ถือว่าเยอะนะยังไงก็ได้นะครับว่า4ดาวเนี่ยแต่อยู่ที่ว่าจะได้ limited หรือเปล่านะครับ โอเค เปิดเลยแล้วกัน11ใบเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ11ตัวนะถ้าไม่ซ้ำ มาดูว่าใบแรกนี่เราจะได้ limited หรือเปล่า ตัวอะไรวะ ไม่คุ้นแต่น่าจะ limited นะ limited นะครับ คือเปิดตัวแรกมาก็ limited แต่นี่สุดยอดไหมไม่รู้จำไม่ได้นะ น่าจะ limited นะตัวนี้ผมว่าถ้าจำไม่ผิด คือหุ่นมันซ้ำแบบชื่อซ้ำกันเยอะนะแล้วก็เปลี่ยนร่างเปลี่ยนฟอร์มนู่นนี่นั่นเยอะ ก็ จำไม่ได้นะว่ามันตัวไหนเต็ดไม่เต็ด <laughs> เยอะเกิน ตัวต่อไปมาเต็ดปะ ตัวนี้ไม่เต็ดนะครับผ่านนะ คือมันจะมีตัวที่เต็ด กับตัวที่ยังไม่ได้แล้วก็ตัวที่ไม่เต็ด <laughs> นะสำหรับผม ก็โอเค ตัวอะไรวะ เงามาเร็วไม่เต็ดนะครับ เมื่อกี้เต็ดไปแล้วตัวหนึ่งครับแล้วก็ตัวเดียวด้วยนะ น่าจะเป็นเต็ดนะตัวนั้นนะเพราะปกติถ้ามันเป็นสีดาวปกติเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะมี เกือบหมดแล้ว มันจะมีพวกเต็ดเนี่ยแหละ ตัวนี้เหมือนจะเต็ดนะ แต่เหมือนได้ไปแล้ว <laughs> มันก็เลยไม่เต็ดละมันก็เต็ดอยู่แล้ว โอเคนะถือได้ไปแล้วถ้าจำไม่ผิด ถ้าถามอยากได้ตัวไหนนี่ผมอยากได้ม้าผนึกนะ ม้าผนึกเขียว เนี่ยเฟี้ยวอันนี้ไม่เต็ด โอกาสได้นี่มันก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยนะสำหรับตัวเต็ดเนี่ย <laughs> ถ้าพูดถึงกัน นอกจากนั้นยังมีตัวเต็ดที่ช่วงเวลาของจะมีแบ่งช่วงเวลานะว่า ได้ไม่ได้ นี่มันจะเป็นแบบเหมือนหนึ่ง เต็ดเก่าๆนะครับไม่ใช่พวกเต็ดใหม่ๆมันจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะผมว่า ก็ถือว่าเปิดเพลินๆนะครับสำหรับคลิปนี้ และเดี๋ยวจะพยายามมา หาเวลามาทำคลิปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เริ่มจะกลับมาว่างเหมือนเดิมแล้ว จากที่ก็ ขี้เกียจทำคลิปนะครับไม่ใช่ไม่ว่าง <laughs> ก็ขี้เกียจทำไปช่วงหนึ่ง ก็โอเคหลายเดือนอยู่นะช่วงหนึ่งนี้ <laughs> รู้สึกจะได้เต็ดไป2ตัว ก็ไม่เต็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่มันฉลองครบรอบนะแม่งเจ็บปวดกว่าตั๋ว ซุปเปอร์กาชาอีกนะ <laughs> ผมว่า เพราะโอกาสแม่งแบบมั่วหมดเลย <laughs> อันนี้ยังไงก็ได้4ดาวเฮ้ยเต็ดเว้ยตัวนี้ ได้เต็ดนะสำหรับตัวนี้ ก็ยังไม่ได้ด้วย นี่ผมได้2ตัวแล้วนะ ที่ไม่ซ้ำนะครับ11ใบ คุ้มไหมก็ น่าจะโอเคนะสำหรับบางตัวถ้ามันมีท่าเอทอยู่แล้วเนี่ยมันถือว่าคุ้มนะ ซาร่าปะ ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าซาร่า ก็น่าจะเป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับมาดูกันว่าใบนี้จะติดไหม แต่ผมว่าแม่งไม่น่าติด <laughs> เปอร์เซ็นต์แม่งน้อย ไม่ติด กะแล้วเชียว ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตั๋วฉลองครบรอบกัน8ใบ เมื่อกี้เราเปิดไปแล้ว11 8เป็น9จะเปิดให้ครบ100ก็แค่เกรงใจนะเดี๋ยวมันจะยาวไป ครับตั๋วฉลองนี่คือเป็นตั๋วที่เรียกว่าแบบ เก็บสะสมไว้ก็ดูดีนะตัวแบบนี้ <laughs> สวยดี มันจะเปิดหมดมันก็แบบ ไม่ได้เลย คือแบบนะครับเปิดมาก็แบบโอ้โห เพิ่มแต้ม EP ไปซะเปล่าๆ <laughs> ดูเลย โอกาสได้4ดาวนี่ไม่มีนะครับสำหรับตั๋วฉลองเรา เปิดกันแบบเร็วๆนะครับต้องขออนุญาตนะ เพราะมันแบบไม่มีให้ลุ้นเลย <laughs> ไม่มีลุ้นเลยนะครับ <laughs> อันนี้ลุ้นหน่อยไหม ได้อะไรวะ1ดาวกับ4ดาวเนี่ย4ดาว อย่าบอกนะ โอ้โหแทบกรี๊ดนะครับ ก็ถือว่าได้เป็นนาราทิพย์นะครับ หรือแซลมอนนะครับร่าง 4 แพ็คร่างใหม่ก่อกวนนะ แต่ตัวนี้ผมได้ไปแล้วแหละ ผมทำดาวม่วงอย่างว่าตัวนี้ <laughs> มีความรู้สึกเหมือนจะ อัดพิมพ์อันนี้ก็ส่งไปเต็มเลยมั้ง เจ็บจี๊ดเลยอ่ะ <laughs> มึงโถก็เปิดได้อย่างนี้ คือมันมีโอกาสได้เต็ดด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย โอ้เพิ่งรู้ แต่ประเด็นคือมันได้เต็ดที่เราได้แล้ว มาใบสุดท้าย เต็ดสักตัววะ เมื่อกี้มันเป็นเต็ดนะใช่ไหม มันเป็นเต็ดโอ้ไม่ได้นะ คือนาราทิพย์ใช่ตัวนั้นเต็ด ก็โอเคนะ มันเปิดมาเต็มแม็กแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวสีดาวผมเก็บไว้ก่อน เพราะว่ามีพวกสีดาวรุ่นใหม่โผล่มาเยอะนะ ยังไม่ได้เก็บ พิมพ์เขียวนี่ 3.9 แปลว่าอะไรวะ ครับ พิกอัพนะเบลดมันก็ ตู้มันก็น่าสนนะ สำหรับเรียกแก๊งปลาหินป่ะ มันเป็นซาคุเฮดนะฮะเซต้าก็คือเซต้าหัวซาคุ กับ ซาคุธรรมดานะ หรือสาคูทอง ก็ คือแม่งก็มีลิมแต่ให้มันเป็น5ดาวอ่ะ อ๋อไม่ใช่เป็นดาวเต็มดูผิด ไอ้5ดาวเป็น2ตู้นี่นะ ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็ผมไม่เปิดนะ เพราะว่า ผมรอ <laughs> นะครับ <laughs> ไม่รู้รออะไรนะ รอเพชรเยอะๆนี้ โอเค ทีนี้ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะ เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนานก็ไม่รู้จะไปไงพูดไม่ค่อยถูกด้วย ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ